สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้เรามาแนะนำเกมมือถือเอาชีวิตรอดที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ แล้วก็ยังน่าเล่นในปี 2023 นั่นเองนะครับเกมนี้เป็น Open World ด้วยนะครับมาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงที่สำคัญคือสามารถเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศในเกมกัน ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้ก็ Life After นั่นเองนะครับในปี 2023 เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังน่าเล่นสักแค่ไหนนะครับผม กราฟิกคือพัฒนามาไกลมากเลยนะ ถ้าเทียบกับเวอร์ชันที่ผมเคยเล่นในปี 2019 นะครับ โอเค การเริ่มต้นของตัวเกมก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนกี่รอบแล้วนะ เราแบบนานๆจะหยิบมาแนะนำสักทีหนึ่งนะครับผมเผื่อใครกำลังหาเอาชีวิตรอดอยู่นะครับผม เพราะว่าณตอนนี้ Undawn ก็เปิดจีนแล้วนะครับ ส่วนไทยก็น่าจะเมษามั้ง Garena Undawn นะครับ เปิดให้ทดลองเล่นเดือนเมษา โดดลงมาเลย นี่ครับ สุนัขคู่ใจเราก็มาเหมือนเดิมนะ โอเค อ่าฮะ เดี๋ยวเรามาคุยกับสุนัขเราก่อน นี่เราต้องแบบทำให้เขาเป็นสุนัขของเราก่อนนะครับ แล้วเราควรไปทางไหนดีวะเนี่ย เปิดประตูไหมอ๋อนี่เขายังชี้อยู่ เรายังไม่ได้กระเป๋าไงท่านผู้ชม นะตอนนี้เราได้กระเป๋าแล้วนะครับ โอเค ผมตั้งค่ายังไม่ขึ้นมาให้ปรับเลย โอเค ไปกันต่อครับ ปึ๊บ มีซอมบี้มาไหมเนี่ย โอเค เปิดแบบรวดเร็ว
Infected, behind you, watch out!
เฮ้ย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  แต่เสียงเหมือนมันจะค่อนข้างดีเลย์นะครับ น่าจะปิงนะ ไอเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นเนี่ย เราจะหนีไปได้ไหมเนี่ย คือเราต้องจัดการแบบนี้เหรอ เรียบร้อย แล้วไปเอาลูกซองมาจากไหนเฮ้ย <laughs> เฮ้ย แล้วมันไม่มีลูกซองเนี่ย เรามีแต่ปืนพกสั้น แล้วไปหยิบลูกซองมาจากไหนนะเฮ้ย เนี่ย แล้วลูกซอง
Come on.
นี่ไง เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ นึกว่าจะไม่ได้ หรือมันมีตั้งแต่เมื่อกี้แล้วผมไม่ได้สังเกต เข้าไป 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 มาในแลบ
It should be safe inside.
อ่ะหยุดรอตรงนี้ก่อน
My name is Holmes. I'm a rescuer from Safe Zone Happy 101.
เปิดประตูเข้าไปครับ
I came back because I was supposed to protect two sisters.
ขึ้นลิฟต์ไปเลย ตอนนี้ Life After มันมีเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกโซนทะเลด้วยนะครับ ที่เป็นเหมือนอยู่สร้างบ้านบนเรือ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดูจากตัวอย่างเกมน่าจะมาประมาณปี 2 ปีได้แล้วแหละนะครับ โอ้ my god นี่ตะลุงคนเดิมตะลุงคนเดิม
We're over here.
Quickly, come here.
คุยไปก่อน
Andy Murphy, UN missile. Yes, there's.
โอเค แนะนำคือภาพยังสวยอยู่นะท่านผู้ชม
I heard you talking
สวยขึ้นเยอะเลยนะถ้าสเปคมือถือแบบ สบายๆไหวๆนะ
You need me for something, huh? Kid, you know how to use a gun, right? So you
โอเค reload reload ซอมบี้น่าจะมากันให้พรึบแน่เลยถ้าแบบนี้ เดี๋ยว เราต้องไปไหนนี่ โดดลงไปเลยเหรอ เอาดิจริงดิ <laughs> นั่งลงมาครับ เราต้องมาลุยซอมบี้โอ้ my god เนี่ยเสียง delay นะครับท่านผู้ชม เสียงค่อนข้าง delay ประมาณหนึ่งเลยนะ เนี่ยอาจจะเป็นที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเลือกก็ได้นี่ครับค่อนข้าง delay นะเน็ตผมก็เร็วปกตินะ แต่ค่อนข้าง ping ปึ๊บ นี่แน่หุยของเพียบเลย โอเคนี่ ปืนทีเด็ดมาแล้ว กระสุนมาหรือเปล่า ได้อาหารมาแล้วนะครับ กระสุนหน่อยเฮ้ยกระสุนหน่อยอยากใช้อันนี้อยากใช้อันนี้ โอ้ my god นี่ไง ออกไปนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันขึ้นลิฟต์ไปข้างบนเดี๋ยวบอกว่าขึ้นลิฟต์กลับไปข้างบนเพื่อลงมาเอาแค่ อาวุธที่มันแรงขึ้นเนี่ยหรอ ทำไมไม่เอาให้ข้างบนเลยหรือว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรทำงี้หรอ โอเคถึงละ แล้วก็ขึ้นมาที่เดิม กลับไปนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามีแบบของที่แรงขึ้นค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยว reload กัน reload เรียบร้อยแล้ว มาคุยกัน เรากลับมาแล้วนะครับ
You came at just the right time.
มาท่านผู้ชม
Check this out.
ซอมบี้กำลังจะกูกันเข้ามาแล้วฉากนี้เหมือนไอตัวเกมไอนี่เลยนะWarZ อ่ะไม่ใช่ WarZ ดิ
I like the ammo.
World War Z ถูกแล้ว
They're coming! We'll cover the sides! And you, hold your ground!
ไหนวะอ๋อนั่นไงกำลังจะเข้ามา กำลังจะเข้ามา มันสามารถยิงได้เลยไหม เนี่ยเสียงปืนแน่นนะแต่ delay ประมาณวิ1 ถึง 2 วินะครับ โอ้ปืนโคตรแน่นอะ เนี่ยมีแบบ ผมหยุดแล้วนะแต่ว่า <laughs> เสียงยังไม่หยุด ยิงเข้าไปครับ ค่อนข้างดีเลย์เลยนะ ถามว่าเกมยังน่าเล่นไหมยังน่าเล่นนะครับสายฟรีก็เล่นได้เรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับเกมตัวนี้นะ อาจจะลำบากหน่อยตอนที่แบบค้าปืนสีๆอะไรแบบนี้นะ <laughs> ถ้าไม่ได้ไปแบบสนใจแฟชั่นมากมายก็สบายๆนะครับ เดี๋ยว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  มันจะมากลัวอะไรกันตอนนี้โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วโว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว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  รีบหน่อยรีบหน่อยนี่ครับเราก็หนีกันได้ตามท้องเรื่องเนาะคือมันเป็นช่วง prologue ของเกมหรือว่า intro ของเกมนั่นเองนะครับมันบังคับเล่นอยู่แล้วนะฉากนี้นะครับหลังจากนี้เดี๋ยวมันก็จะส่งเราไปอาจจะไปเมือง101นะครับแล้วก็ไปในส่วนของตัวบ้านที่เป็น shelter ของเรานะครับ shelter หลักนะ นี่ คือเกมมันพัฒนาค่อนข้างเยอะนะได้ยินเสียงตัวแบบเสียงเพลงในเกมนี้หรืออะไรแบบนี้ดนตรีต่างๆนะครับทำให้คิดถึงตอนที่สมัยเล่นแบบช่วง 2019 นะทุกผู้ชมครับเพราะว่า กาชาเกมนี้ไปก็เยอะเหมือนกัน <laughs> โอเคเหมือนเดิมนะครับมา101นะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปพูดคุยภายในเกมนู่นนี่นั่นนะครับตอนนี้ map ตัวเกมอ่ะมันต่อกันหมดแล้วนะเนี่ยมันจะเป็น map ขนาดใหญ่เหมือน Undawn นะครับเขามาทำทีหลังนะอาจจะมีอาการ lag บ้างก็ได้นะครับ เนี่ย คือ Undawn มีแบบไหนตอนนี้ไอตัว Life After ก็มีแบบนั้นเลยนะครับแต่ว่าเขาไม่ยอมทำภาษาไทยสักทีนึงนะครับเคยบอกผมไว้ประมาณตั้งแต่ปี 2019 อ่ะว่า อนาคตจะทำภาษาไทยให้แล้วสรุปแม่งก็ไม่ทำเหมือนเดิมนะอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบเซ็งมากนะเดี๋ยวลองไปดูในมอตอนนี้ว่า มีอะไรขายบ้างนะครับท่านผู้ชม เนี่ยกาชาเก่าๆเลยเนี่ยทองนู่นนี่นั่นนะ เห็นแล้วมือลั่นบ่อยมาก่อนนะครับ เนี่ยอันเนี้ย ของก็คลับคล้ายคลับคา เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยพวกนี้ซื้อด้วยทอง สบายๆนะครับ เหมือนตอนนี้เหมือนของเขาเอาใจผู้เล่นใหม่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับนะสำหรับใครที่มาเล่นใหม่อะไรแบบนี้นะก็ลองดูกันได้นะสำหรับใครที่สนใจเกมมือถือแนวชีวิตรอดสามารถเล่นกับเพื่อนได้นู่นนี่นั่นนะครับลองดูเกมนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ